And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ การตื่นเต้นกับการมาของสลาตัน อิบราฮิโมวิชค่าพลัง 110 ยังไม่หายกันเลยนะครับผม แต่เช้านี้เนี่ยก็มี ผู้เล่นบางส่วนนะครับที่เกิดความกังวลเกี่ยวกับข่าวว่า เฮ้ย โคนามิได้มีการลบโพสต์เกี่ยวกับโฆษณาของสลาตัน อิบราฮิโมวิช บนหน้าโซเชียลมีเดียทุกอย่างจริงหรือไม่นะครับ แล้วมันจะส่งผลกับสลาตันหรือเปล่าที่เราเปิดมาแล้วจะยังไงนะครับ อ้าวเป็นหน้าที่ของผมอีกนะครับที่จะต้องสืบเสาะเรื่องราวมาให้รับชมกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมที่ไม่ได้แค่เป็นการแชร์ข่าวเท่านั้นนะครับแต่วิเคราะห์ให้คุณดูครับไปดูกันครับเคยสังเกตกันไหมครับว่าในหน้าเว็บไซต์นะครับของทาง eFootball เนี่ยเวลามีแพ็คใหม่ๆออกมานักเตะบางคนเนี่ยจะถูกปิดหน้าปิดตานะครับผม <laughs> สังเกตกันไหมอย่างล่าสุดเนี่ยถ้าเป็นภาพของ AC มิลานเนี่ยในขณะที่คนอื่น Epic เนี่ยก็จะเผยหน้าหมดเลยนะครับผมแต่ว่า Big Time ของสลาตันเนี่ยก็กลับเป็นภาพเงานะครับโอเคแหละอาจจะเป็นแค่การบอกใบ้เพื่อเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดให้เราแบบอยากรู้กันนะครับแต่ว่าภาพนี้มันก็ออกมาหลังจากที่เกมเปิดแล้วนะแต่อาจจะมีความคลาดเคลื่อนกันแต่ผมแค่ไม่ได้สงสัยแค่ตอนนี้นะครับผมคุณสังเกตว่าเวลามีแพ็ค Showtime นะจะต่างกับแพ็ค Epic ถ้าแพ็ค Epic เนี่ยบนหน้าเว็บไซต์จะมีบอกนะครับแต่แพ็ค Showtime เนี่ยจะไม่มีบอกนะครับด้วยเหตุผลอะไรผมมีคำตอบอยู่ในใจแล้วล่ะแต่ว่าคุณค่อยๆฟังไปแล้วกันนะครับย้อนกลับไปในวันพุธนะครับผมเกมก็ได้มีการปล่อยคลิปวิดีโอ teaser ที่เป็นรูปสิงโตนะครับผมที่เราเอามาวิเคราะห์คำใบ้กันนะครับว่าจะเป็นตำนานใครนะครับสุดท้ายเราก็ใบ้กันเป็นสลาตันซึ่งก็ถูกต้องถูกป่ะแต่ถ้าย้อนไปดูอีกทีนึงนะครับผมคลิปวิดีโอนั้นถูกลบไปแล้วนะครับอันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะฮะถูกลบไปจริงๆนะครับหาไม่เจอแล้วนะครับเนี่ยหลังจากใบการ์ดเขียวแล้วมันจะต่อจากใบการ์ดเขียวแล้วก็มี Black Friday นะฮะก็ถูกลบออกไปแล้วจริงๆนะครับผมเอ๊ะลบไปทำไมก่อนอื่นผมต้องเล่าย้อนความนิดนึงก่อนนะครับผมถ้าเกิดใครยังจำข่าวได้เมื่อประมาณหลายปีก่อนเนาะในปี 2020 อ่ะประมาณ 5 ปีก่อนนะครับสลาตัน อิบราฮิโมวิชเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ว่าเกมอีกค่ายหนึ่ง EA Sport นะครับผมใครให้สุด <laughs> ใครให้สิทธิ์ในการใช้ชื่อและหน้าของเขานะครับผมเข้าไปอยู่ในเกมล่ะฟิปโปหรือเปล่าเขาบอกว่าเขาไม่ทราบเขาไม่รู้ว่าใครอนุญาตให้เขาไปปรากฏอยู่ในเกมทั้งชื่อและใบหน้านะครับแล้วก็ทำกำไรจากสิ่งนั้นนะครับเนี่ยได้มีการทำกำไรจากชื่อและใบหน้าของเขาโดยปราศจากความยินยอมมาหลายปีได้เวลาที่ต้องตรวจสอบกันแล้วประมาณนั้นนะครับอันนั้นเป็นประเด็นมากเลยนะครับในช่วงปี 2020 นะครับถ้าเกิดใครทันนะครับหรือว่าใครคุ้นๆข่าวนี้อยู่นะครับผมแต่ว่าพอข่าวมันเงียบไปบางคนอาจจะไม่รู้ด้วยว่าบทสรุปของข่าวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงต่อไปนะครับผมเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับผมคือหลังจากที่เกิดประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ยฝั่ง EA นะครับที่ถูกพาดพิงนะฮะก็ได้มีการออกมาแถลงนะครับว่าพวกเขาเนี่ยมีสิทธิในการใช้ลักษณะของผู้เล่นหรือว่า likeness ผ่านข้อตกลงกับสโมสรลีกและฟิปโปครับสำหรับกรณีของสลาตัน อิบราฮิโมวิชเนี่ย EA ได้อ้างว่าในตอนนั้นนะครับเขาใช้สิทธิ์ใบหน้า ชื่อของเขาผ่านข้อตกลงกับ AC มิลานในขณะนั้นนะครับผมตอนนั้นจำได้กันป่ะว่า AC มิลานและอินเตอร์มิลานเนี่ยหลุดจาก PES ไปนะครับเพราะว่าไปอยู่อีกค่ายหนึ่งนะครับก่อนที่จะ return กลับมาในภายหลังถูกป่ะเอ๊ะถ้าแบบนี้มันก็คล้ายๆกับตอนนี้หรือไม่นะครับที่ทาง eFootball มีลิขสิทธิ์ของอีบาผ่าน AC มิลานหรือเปล่านะครับน่าคิดต่อนะ ส่วนทางด้านของ FIFPro เนี่ยก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยได้มาสิทธิ์ในเรื่องของรูปภาพใบหน้าและชื่อ Image Right ผ่านสมาคมผู้เล่นในหลายประเทศนะครับประมาณมากกว่า 60 ประเทศในขณะนั้นนะครับและสิทธิในส่วนนี้เนี่ยก็ถูกนำไปให้ทาง EA ใช้นะฮะรวมถึงบริษัทอื่นๆ หรือเกมอื่นๆด้วยนะครับไม่ใช่แค่ EA อย่างเดียวนะครับเราจะเห็นว่าเกมฟุตบอลบางเกมก็มีการอ้างถึงสิทธิลิขสิทธิ์ของทาง FIFPro นะครับแล้วก็ใช้ใบหน้าของนักเตะหลายคนไปอยู่ในเกมได้นะครับหมายความว่าลิขสิทธิ์เนี่ยผมเคยอธิบายไปแล้วในบางคลิปนะครับบอกว่ามันไม่ได้มีลิขสิทธิ์แค่ลิขสิทธิ์โดยตรงกับนักเตะนะครับมันมีลิขสิทธิ์แบบกลุ่มนะครับแบบกลุ่มก็คือผ่านทางสมาคมแบบนี้แล้วก็ลิขสิทธิ์ผ่านทางสโมสรต้นสังกัดโดยตรงในขณะนั้นนะครับแต่มันก็มีความซับซ้อนอีกในเรื่องของขอบเขตของลิขสิทธิ์ที่สามารถทำได้ว่าทำอะไรได้บ้างนะครับจากโพสต์นี้ของสลาตันในขณะนั้นเนี่ยก็มีนักเตะหลายคนนะครับผมเข้ามาสนับสนุนนะครับผมเกี่ยวกับข้อเรียกร้องของสลาตันว่ามันก็จริงนะคือนักเตะหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะครับว่ามีตัวเขาเองอยู่ในเกมบางเกมนะครับผมและเขาไม่ได้สิทธิอะไรเลยซึ่งควรจะต้องได้นะฮะชื่อเสียงของนักเตะระดับสูงบางคนเนี่ยครับมันมีมูลค่าสูงนะครับผมในการที่จะขออนุญาตนั้นนำไปใช้นะครับนอกจากไกเรตเบลเนี่ยก็มีนักเตะหลายคนที่มาสนับสนุนข้อเรียกร้องของสลาตันในตอนนั้นนะครับก็จริงนะถ้าเราเป็นนักเตะเราก็คิดเหมือนกันนะครับว่าเราก็ควรจะต้องได้อะไรบ้างใช่ปะทาง EA เนี่ยก็บอกว่าสิทธิภาพหรือว่า licensing เนี่ยลักษณะผู้เล่นทั้งหมดที่อยู่ในเกมเนี่ยมันครอบคลุมแล้วนะครับก็คือพวกเขาก็คือนักเตะเนี่ยได้มีการเซ็นสัญญากับทางสโมสรลีกสมาคมผู้เล่นนะครับหรือว่า competition การแข่งขันคุณสังเกตได้ว่าอย่างคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยการ์ด Showtime นะของอัลนัสเซอร์ก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็จะอยู่ในรูปแบบของ AFC Champions League ใช่ปะอยู่ในแพ็ค AFC Champions League นะครับนั่นแหละมันก็เป็นสิทธิของทางการแข่งขันหรือว่าผู้จัดมันจะมีคือนักเตะเซ็นสัญญากับสโมสรสโมสรไปเซ็นสัญญากับลีกและลีกอาจจะไปเซ็นสัญญากับทางทัวร์นาเมนต์การแข่งขันอีกทีหนึ่งนะครับขึ้นอยู่กับว่าไอ้มันเกี่ยวโยงกันแบบใช้สิทธิ์อะไรบ้างนะครับในตอนนั้นนะแต่ก็ถึงว่าในตอนนั้นเนี่ยข้อเรียกร้องของสลาตันตอนนั้นก็ถือว่าเป็นประเด็นขึ้นมานะครับผมทำให้นักเตะบางคนเนี่ยออกมามีความคิดว่าเราไปเป็นสมาชิกของ FIFPro ตั้งแต่เมื่อไหร่โดยไม่ได้สมัครใจ <laughs> แบบไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยอย่างที่บอกมันพ่วงกันนะและประเด็นที่สำคัญก็คือว่าความโปร่งใสในการจัดการรายได้นั่นแหละนะครับค่าลิขสิทธิ์ที่ทางตัวเกมจ่ายให้ทาง FIFPro เนี่ยแล้วเกิดการบริหารจัดการยังไงนะครับผมส่งทอดส่งต่อมาถึงสโมสรหรือนักเตะบ้างหรือไม่ในตอนนั้นก็เป็นเกิดการตั้งคำถามอยู่นะครับแต่ว่าบางทีข่าวลึกๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ออกมาชัดเจนว่าไปคุยกันนอกรอบหรือว่าอะไรยังไง บ้างนะครับว่าเกี่ยวกับข้อสงสัยที่คุณสงสัยนะครับผมคือทางฟิโปเนี่ยอาจจะมีการเก็บรายได้ตรงนั้นเป็นในรูปแบบของการให้บริการหรือการสนับสนุนให้คำปรึกษาต่างๆเกี่ยวกับนักเตะที่อาจจะมาใช้บริการอื่นๆเนี่ยมากกว่าในรูปแบบของจ่ายเป็นเงินสดให้กับนักเตะนะฮะมันไม่เห็นเป็นตัวเงินนะมันเห็นเป็นอย่างอื่นเนี่ยมันก็เลยต้องมีประเด็นขึ้นมาถูกปะจากเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยก็อาจจะมีการไปคุยนอกรอบหรือว่าอาจจะมีการตกลงอะไรเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรเพราะหลังจากนั้นนะครับไม่ใช่หลังจากนั้นสิปัจจุบันนี้แหละ <laughs> ตัดภาพมาปัจจุบันนะครับผม EA Sport FC 26 นะครับผมก็เปิดตัวหน้าปกโดยมีสลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับผมนอนเปิดรูปของโรนัลโด R9 อยู่นะฮะแล้วก็ด้านหลังก็จะมีรูปเป็นความทรงจำเป็นรูปตำนานนะครับเพื่อเป็นจุดขายของเขานะครับเกี่ยวกับเกม FC 2026 ในภาคล่าสุดนะครับนั่นแหละครับก็แสดงว่ามีการเคลียร์กันลงตัวแล้วหรืออาจจะมีการอธิบายให้เข้าใจกันแล้วนะครับผมทำความเข้าใจคืนดีกันแล้วนะครับเกี่ยวกับข้อจำกัดต่างๆหรือว่าลิขสิทธิ์ต่างๆนะครับหรืออาจจะไปจับมือเซ็นสัญญากับสลาตันเป็นส่วนตัวเพิ่มเติมหรือไม่แล้วหรือเปล่านะครับผมหรือสลาตันอาจจะเข้าใจแล้วนะครับว่าจริงๆแล้ว EA สามารถทำได้อยู่แล้วนะครับแต่ผมเชื่อถ้าส่วนตัวผมนะผมคิดว่าก็น่าจะมีการจับมือกันเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าก็ถึงกับมาทำเป็นหน้าปกแบบนี้แสดงว่าต้องมีการจับมือกันเพิ่มเติมนะครับทีนี้เราตัดภาพมาที่ eFootball ล่าสุดครับ แน่นอนครับปัจจุบันนี้นะครับผมสโมสร AC มิลานรวมถึงอินเตอร์มิลานรวมถึงสโมสรอื่นเนี่ยก็จะเป็น partner หลักของทาง eFootball แล้วกลับมาเมื่อไม่นานนี้นะครับผมซึ่งมันก็จะเป็นการลักษณะของการใช้ลิขสิทธิ์ผ่านทางสโมสรหรือไม่นะครับรวมถึงเมื่อในงานเปิดตัว eFootball 2026 ที่ผ่านมาไม่นานนี้เองนะครับผมก็ได้มีการประกาศการจับมือกันระหว่าง eFootball และ FIFPro นะฮะแน่นอนครับ eFootball ก็มีลิขสิทธิ์กับทาง FIFPro อีกนะครับแต่ทีนี้ก็อย่างที่ผมอธิบายไปนะครับว่าลิขสิทธิ์ผูกพันเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าขอบเขตในการใช้งานมันเป็นลักษณะไหนนะครับผมอธิบายอย่างนี้ก่อนนะฮะจากที่ผมได้ศึกษามาเพิ่มเติมเนี่ยมันก็มีความซับซ้อนในเรื่องของลิขสิทธิ์การใช้งานนะครับเราผู้เล่นทั่วๆไปเราอาจจะพูดว่าลิขสิทธิ์คนนู้นลิขสิทธิ์คนนี้ลิขสิทธิ์คนนั้นเนี่ยแต่จริงๆแล้วในภายใต้คำว่าลิขสิทธิ์เนี่ยมันก็เป็นสัญญาฉบับหนึ่งหรือชุดหนึ่งหรือเล่มหนึ่งนะซึ่งมันมีข้อตกลงเยอะมากๆนะครับผมถ้าเราสังเกตในเกมนี้นะครับย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 2-3 ปีก่อนนะครับผมก็ได้มีการประกาศไว้ว่าการ์ดพิเศษนะครับที่อยู่ในเกมแล้วไม่ว่าจะเป็นการ์ดเขียว Trending Epic Legendary ของเก่า Big Time อะไรพวกเนี้ยพี่โคจะไม่ลบนะฮะพี่โคจะไม่แก้ไขอะไรนะครับผมเวลาเขาอัปเดตอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะแค่เอาการ์ด Standard ที่เป็น unavailable player นะครับผมออกไปจากเกมแค่นั้นเองนะครับแต่ไม่ส่งผลกระทบกับการ์ดพิเศษนะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่ามันมีข้อตกลงมันมีเงื่อนไขอยู่ว่าถ้าสิทธิในการใช้ใบหน้าและชื่อของนักเตะเนี่ยครับผมโดยส่วนใหญ่นะถ้าข้อตกลงกับทางฟิปโปเนี่ยครับเขาจะสนับสนุนเรื่องของการที่ให้ ความสมจริงของตัวเกมเนี่ยได้มีการใช้นักเตะจริงๆไปอยู่ในแต่ละเกมเพื่อความเท่าเทียมกันนะครับนั่นคือวัตถุประสงค์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดได้ลิขสิทธิ์จากทาง FIFPro เนี่ยมันก็จะมีการสามารถใช้ชื่อนะครับหรือว่าหน้าตาของนักเตะที่เป็นสมาชิกนะครับกับทาง FIFPro เนี่ยไปปรากฏอยู่ในเกมได้แต่ข้อจำกัดคือสามารถใช้ได้ in game หรือว่าในเกมเท่านั้นนะครับหมายความว่าอะไรฮะหมายความว่าถ้าเกิดคุณจะโปรโมทอะไรเพิ่มเติมบนสื่อโซเชียลมีเดียหรือจากอื่นๆเพิ่มเติมที่ไม่ใช่นอกเหนือจากในเกมเนี่ยคุณอาจจะต้องไปขออนุญาตจากทางสโมสรหรือลิขสิทธิ์ของนักเตะโดยตรงหรือเอเจนต์ของนักเตะโดยตรงด้วยหรือไม่นะครับผมอันนี้ไม่มีการเปิดเผยอยู่แล้วคือถ้าเป็นลึกๆในเล่มสัญญาเขาไม่ค่อยมีการเปิดเผยต่อสาธารณะอยู่แล้วนะครับผมอันนี้เราก็สันนิษฐานไปเพิ่มเติมเบื้องต้นนะครับหมายความว่าอะไรฮะหมายความว่านักเตะตำนานที่เราเห็นอยู่ในเกมหรือว่าแม้กระทั่งพวกการ์ด featured player ไอ้การ์ด trending การ์ดไฮไลท์การ์ด showtime นะครับในร่างสโมสรในร่างAFC นะครับต่างๆนานาเนี่ยเมื่อมันอยู่ในเกมแล้วเนี่ยแน่นอนฮะลิขสิทธิ์มันอาจจะผูกพันตลอดไปว่าสามารถใช้ได้ต่อนะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่มีลิขสิทธิ์ต่อแล้วก็ตามหรือยังไงอันนี้เราไม่รู้นะครับเราไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นข้อกังวลที่บางคนอาจจะคิดว่าตอนนี้เนี่ยทางพิโคเขาลบโพสต์โซเชียลมีเดียของทางที่โปรโมทรูปสิงโตออกไปแล้วเนี่ยมันจะส่งผลกับการ์ดสลาตันหรือไม่นะครับด้วยตามที่ผมได้ลองศึกษามานะครับผมคิดว่ามันก็มีความเป็นไปได้แค่ประมาณ 2-3 อย่างนะครับประเด็นที่1นะฮะก็คือว่าอาจจะเกิดปัญหาทางด้าน basic เลยปัญหาทางด้านเทคนิคนะครับ <laughs> ปัญหาทางด้านเทคนิคคือแบบอาจแอดมินอาจจะต้องลบก่อนแล้วก็โพสต์ใหม่หรือว่าปรับเปลี่ยนอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าประเด็นที่2นะครับผมก็อาจจะเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดนะครับทำให้เกิดประเด็นคำถามขึ้นนะครับผมเนาะแล้วก็เกิดกระแสขึ้นนะครับแล้วก็เกิดความสงสัยแบบเนี้ยแบบที่เราสงสัยเนี่ยนะครับแล้วก็แต่มันก็ไอ้ข้อนี้มันจะทำให้ส่งผลเสียก็ได้นะเพราะว่าบางคนเกิดความกังวลคนที่อยากจะเปิดเนี่ยก็คิดว่าเปิดไปแล้วมันจะถูกลบหรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็เกิดความเสี่ยงเนี่ยไม่น่าจะใช่ข้อนี้นะครับส่วนข้อที่3นะครับอันนี้น่าจะเป็นน้ำหนักมากที่สุดนะครับก็คือว่าอย่างที่ผมอธิบายไปนะครับผมลิขสิทธิ์ผูกพันเนี่ยก็อาจจะมีเฉพาะ in game เท่านั้นครับ จะใช้ได้แค่ในเกมเท่านั้นนะครับผมจะเอารูปร่างหน้าตาจริงๆของสลาตันหรือแม้กระทั่งชื่อของสลาตันเนี่ยไปปรากฏบนสื่ออื่นๆไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์โซเชียลมีเดียไม่ได้นะครับผมดูฮะรูปโปรโมทบนหน้าเว็บไซต์ก็ไม่มีรูปจริงนะครับผมชื่อก็ไม่มีนะฮะชื่อก็ไม่มีนะครับผมให้ดู teaser นะอันนี้เป็น teaser ที่อยู่บน YouTube นะครับนี่เห็นไหมสังเกตไหมคุณสังเกตไหมถ้าเป็น teaser ที่อยู่บน YouTube อะครับมันจะไม่มีจังหวะของสลาตันนะครับผมในแพ็คนี้นะ มีจังหวะเริ่มต้นนี่เป็นลุดกุลิตเลยนะครับนี่เพราะว่า YouTube มันเป็นโซเชียลมีเดียมันไม่ใช่ in game ครับทุกคนนะแต่ถ้าเป็นคลิปที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับเนี่ยคลิปนี้อันนี้ผมอัดมาจากใน eFootball Steam PC นะครับมันมีจังหวะของสลาตันด้วยนะครับผมแล้วก็มีไฮไลท์ของสลาตันอยู่ในนั้นด้วยนี่คือลิขสิทธิ์ in game หรือว่าลิขสิทธิ์ที่จะสามารถใช้ได้ในเกมเท่านั้นนะครับคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้ รูปร่างหน้าตาหรือแม้กระทั่งชื่อของนักเตะบางคนที่ไม่มีลิขสิทธิ์เนี่ยโดยตรงกับนักเตะเนี่ยครับผมไปปรากฏบนโซเชียลมีเดียอื่นๆได้เว้นแต่จะได้รับความยินยอมจากเจ้าตัวโดยตรงนั่นเองนะครับผมนั่นคือข้อสันนิษฐานนะครับผมก็คือว่าทาง eFootball เนี่ยมีลิขสิทธิ์กับทาง AC มิลานหรือไม่ก็ FIFPro เท่านั้นที่สามารถใช้ ข้อมูลต่างๆในเกมได้เท่านั้นนะครับผมไม่สามารถที่จะเอาออกมานอกเกมได้นะครับผมและไอ้รูปสิงโตรูปนี้นะครับคลิปนี้เนี่ยก็ถูกลบออกไปถูกถอดออกไปเพราะมันอาจจะคลุมเครือนะครับผมถึงแม้ว่าจะไม่มีชื่อสลาตันโดยตรงแต่แคปชั่นเนี่ยนะจากไปเยี่ยงตำนานกลับมาเยี่ยงราชาเนี่ยมันก็เป็นแคปชั่นของสลาตันมันอาจจะคลุมเครือนะครับผม Safety first ปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะกลัวจะมีปัญหาเรื่องอื่นๆตามมาก็ลบออกดีกว่าหรือไม่หรืออย่างไรนะครับผมประมาณนั้นแหละเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องมีความกังวลไหมในการเปิดตามล่าสลาตันนะครับส่วนตัวผมคิดว่าไม่ต้องมีความกังวลนะครับผมคุณก็เปิดตามล่าไปตามปกตินะครับอย่างน้อยๆนะครับเราก็ได้เล่นอีกพักใหญ่ๆเลยนะในอนาคตมันมีความเสี่ยงที่จะถูกถอดออกไปหรือเปล่าอ่ะผมคิดว่านักเตะทุกคนมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับคุณไม่สามารถที่จะเอาอะไรมาเป็นของตัวเองได้จีรังยั่งยืนนะครับผม <laughs> แต่มันจะนานแค่ไหนแค่นั้นแหละครับผมในอนาคตทาง eFootball ก็อาจจะมีการเปลี่ยนเงื่อนไขก็ได้ไม่ใช่แค่สลาตันหรอกครับที่เราควรกังวลนะครับผมนักเตะตำนานทุกคนในเกมฮะมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขในอนาคตได้เสมอวันนี้อาจจะบอกว่าการ์ด standard เท่านั้นที่จะถูกเปลี่ยนเป็น unavailable นะครับผมแต่ในอนาคตก็ไม่รู้ครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับของที่เป็นของของเรานะครับผมสักวันมันก็อาจจะไม่ใช่ของของเราก็ได้นะครับผมและอย่าลืมว่าข้อตกลงการใช้บริการทุกๆเกมทุกๆแอปเนี่ยข้อมูลที่อยู่ในเกมจริงๆแล้วมันเป็นเพียงแค่ดิจิตอล <laughs> มันเป็นเพียงแค่เลข0กับเลข1เท่านั้นซึ่งลิขสิทธิ์โดยตรงก็แน่นอนฮะเป็นของเกมนะครับผมแต่เราเป็นผู้เล่นเป็นผู้ใช้บริการนะครับผมก่อนเราเล่นเกมเราต้องมีการกดยอมรับเงื่อนไขการใช้บริการซึ่งรายละเอียดตรงนั้นเขาครอบคลุมไว้อยู่แล้วนะครับเนาะประมาณนั้นแหละเล่นเกมให้สนุกครับปล่อยให้ความเครียดในการหาข้อมูลมาให้ทุกคนได้รับชมกันเป็นหน้าที่ของผมนะฮะโอเคฮะถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกันเป็นกำลังใจกดคอมเมนต์พูดคุยกันได้ถ้ามีข้อมูลอะไรที่มันคลาดเคลื่อนผิดพลาดประการใดหรือพลาดพิงอะไรยังไงไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับไม่มีเจตนาในแง่ลบนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ